ก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกท่านนะครับอยู่กับผม มีทู นะฮะและในวันนี้นะครับผมก็จะมาไกด์วิธีการเปลี่ยนอาวุธดวงดาวรัตติกาลให้เป็นอาวุธโกทอายสีม่วงแบบนี้นะครับซึ่งผมก็ได้เกริ่นไว้นะฮะในคลิปที่แล้วนะครับที่ผมตีวีอาวุธเสริมดวงดาวรัตติกาลติดนะครับว่าจะมาทำนะครับซึ่งวันนี้ก็มาตามนัดแล้วนะฮะลิงก์คลิปที่แล้วเดี๋ยวผมแปะไว้ใต้คลิปนะครับ ซึ่งจะมีวิธีการยังไงนะครับผมก็เชิญรับชมกันได้เลยฮะก่อนรับชมนะครับยังไงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วก็มา เริ่มจริงๆละ อันดับแรกเลยนะครับก่อนที่เราจะไปแลกเปลี่ยนอาวุธนะครับเราต้องรู้ก่อนนะฮะว่าอาวุธขั้นไหนสามารถแลกเปลี่ยนกับขั้นไหนได้บ้างนะครับอย่างแรกเลยนะฮะเราสามารถนำอาวุธดวงดาวรัตติกาลขั้น ไอ วี ไปแลกเปลี่ยนอาวุธโกทอายที่ไม่มีขีดได้นะครับซึ่งนะฮะอาวุธโกทอายที่ไม่มีขีดเนี่ยจะมีค่า status เท่ากับอาวุธดวงดาวรัตติกาลขั้น ไอ วี เลยทุกอย่างนะครับถ้าเกิดว่าเราตีอาวุธโกทอายขึ้นขีดหนึ่งนะครับเอ่อค่า status ต่างๆนะครับก็จะเยอะกว่าอาวุธดวงดาวสีแดงขั้น ไอ วี นะฮะและถ้าเราตีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะยิ่งเพิ่ม status ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับซึ่งความแตกต่างของสองอันเนี้ยนะฮะเออยังไงเดี๋ยวผมมาทำคลิปแยกอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับอย่างที่สองนะครับซึ่งเป็นอย่างสุดท้ายนะครับคือเราสามารถนำอาวุธดวงดาวรัตติกาลขั้น V ไปแลกเปลี่ยนเป็นอาวุธโกทอายขั้น V ได้นะครับซึ่งขั้น V เนี่ยมีความพิเศษอยู่ตรงที่เราสามารถเปลี่ยนกลับไปกลับมาได้นะครับถ้าเกิดวันหนึ่งนะครับเออคุณเบื่อโกทอายนะครับคุณก็สามารถเอาไปเปลี่ยนกลับเป็นอาวุธดวงดาวรัตติกาลสีแดงได้นะครับก็อยู่ที่ความสะดวกของแต่ละคนได้เลยนะครับอันนี้ก็เลือกได้เลยเนาะแถมให้อีกนิดนึงนะครับ อาวุธดวงดาวรัตติกาล V กับอาวุธโกทอาย V เนี่ย status ไม่ต่างกันเลยนะครับเหมือนกันทุกประการนะฮะแตกต่างกันแค่สีแล้วก็ราคาในตลาดบางช่วงนะครับบางช่วงดวงดาวก็แพงกว่าบางช่วงโกทอายก็แพงกว่าก็แล้วแต่ราคาตลาดณตอนนั้นหรือบางทีก็เท่ากันนั่นเองมาดูในส่วนของอุปกรณ์กันบ้างดีกว่านะครับว่าเราจะต้องเตรียมอะไรบ้างสิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับเราจะต้องเตรียมสองอย่างด้วยกันนั่นเองนะฮะอย่างแรกเลยแน่นอนนะครับคุณจะต้องมีอาวุธดวงดาวรัตติกาลขั้น ไอ วี หรืออาวุธดวงดาวรัตติกาลขั้น V หรือโกทอายขั้น V นะครับเพื่อไปทำการแลกเปลี่ยนอย่างต่อมานะครับนั่นก็คือผนึกสุริยาแผดเผาการได้มาของผนึกสุริยาแผดเผาเนี่ยจะต้องใช้ของสามอย่างอย่างแรกเลยนะครับนั่นก็คือสเก็ตสุริยาแผดเผาจำนวนสิบอันนะครับอันนี้สามารถหาซื้อได้ในตลาดค้าขายรวมทั่วไปเลยนะฮะราคาจะอยู่ที่ประมาณ ห้า เอ็ม ขึ้นไปอย่างที่สองนะครับสเก็ตเวทมนต์จำนวนสามสิบอันนะครับอันนี้ได้จากการหลอมอัญมณีเวทมนต์ปิดผนึกนะครับหรือหลอมอัญมณีเวทมนต์ดำก็ได้นะฮะอย่างในวิดีโอที่ผมทำอยู่ อย่างสุดท้ายนะครับนั่นก็คือหินดำอาวุธนะครับเชื่อว่าทุกคนน่าจะต้องมีนะครับจำนวน หนึ่งร้อย อันนะครับเมื่อคุณผู้ชมได้ของครบ สาม สิ่งแล้วนะครับให้ทำการกด L แล้วเลือกหลอมนะครับยัด สาม อย่างเข้าไป แล้วเราก็จะได้ผนึกสุริยาแผดเผามานั่นเองนะฮะเมื่อเราเตรียมอุปกรณ์ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับให้เราทำการไปที่เมืองกาน่าหา เอ็น พี ซี ที่ชื่อเมลินโดล่าน่าจะอยู่ประมาณแถวๆนี้นะครับ mark แล้วก็ขี่ม้าวิ่งไปได้เลยนะฮะเมื่อเราวิ่งหาเมลินโดล่าจนเจอแล้วนะครับให้เราทำการเข้าไปคุยกับเมลินโดล่านะฮะถ้าเกิดว่าใคร quest ไม่ขึ้นนะครับท่านผู้ชมนะฮะสามารถเช็ค quest ก่อนนะครับโดยกดพูดดำขึ้นมานะฮะชื่อ quest จะชื่อว่าอาวุธโกดอายเสียงเรียกร้องของเมลินโดล่านะครับลองเช็คดูก่อนนะฮะว่าทำหรือยังนะครับและอย่างที่สองนะครับต้องถอดอาวุธนะฮะที่เราจะแลกก่อนนะครับไม่งั้น quest ไม่ขึ้นนะฮะโอเคในกรณีของผมนะครับผมจะนำอาวุธดวงดาวรัตติกาลระดับ V มาแลกเป็น โกทอายด์ ระดับ V ซึ่งนะครับเมื่อเราคุยกับเมลินโดล่านะฮะเราจะเห็นอยู่สอง quest quest แรกนะครับจะเป็น quest โกทอายด์ กับดวงดาวรัตติกาลเกาะไหลดวงดาวรัตติกาลระดับ V quest ที่สองนะครับดวงดาวรัตติกาลกับโกทอายด์ เกาะแขนโกทอายด์ ระดับเบนอันนี้ก็ดูง่ายๆนะครับสมมุติว่าถ้าเกิดว่าเราจะมาแลกเกาะไหลดวงดาวรัตติกาลก็เลือก quest บนนะครับถ้าเกิดว่าเราจะแลกเกาะแขนโกทอายด์นะครับก็เลือก quest ล่างนะครับในกรณีของผมเนี่ยจะเปลี่ยนจากดวงดาวรัตติกาลเป็นโกทอายด์ เพราะฉะนั้นผมจะเลือก quest ล่างนะฮะจากนั้นเราก็กด next ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ทำการสนทนาส่งมอบผนึกสุริยาแผดเผาแล้วก็ส่งมอบอาวุธดวงดาวรัตติกาลระดับ V แล้ว quest ก็จะเสร็จสิ้นนะฮะแล้วเราก็จะได้อาวุธโกทอายด์ ระดับ V มานั่นเองนะครับซึ่งนะฮะในกรณีนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถเปลี่ยนกลับไปกลับมาได้นะครับขั้นตอนการเปลี่ยนกลับนะครับก็น่าจะทำแบบเดิมนะฮะแล้วก็รับอีก quest หนึ่งก็คือ quest บนนั่นเองนะครับหลักๆก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้นะฮะยังไงก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมนะครับหวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์นะฮะถ้าเกิดว่ามีอะไรผิดพลาดประการใดนะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้นะครับเอ่อวันที่ลงคลิปนะครับผมอาจจะออกค่ายอาสานะครับอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับก็เลยรีบทำนิดนึงนะครับถ้าเกิดว่ามีข้อมูลใดนะครับที่ผิดพลาดนะครับอันนี้ก็ต้องขออภัยอีกสักหนึ่งทีนะครับโอเคนะฮะก่อนจากกันนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับ See you again next time. Bye.